ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูตุ๊กอีกครั้งแล้วนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ สำหรับวันนี้เรื่องราวที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะก็จะเป็นในเรื่องของรำวงมาตรฐาน คำว่ารำวงมาตรฐาน รำวงก็คือการรำเป็นวงนั่นเอง มาตรฐานก็คือสิ่งที่มีแบบแผน รำวงมาตรฐานนั่นก็หมายความว่าทุกอย่างเป็นแบบแผนหมด ไม่ว่าจะเป็น เนื้อร้องทำนองจังหวะ ท่ารำนะคะ ดนตรี การแต่งกายทุกอย่างมีเป็นแบบแผนหมดเลย เกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวมาฟังครูตุ๊กอธิบายค่ะค่ะเรามารู้จักกับประวัติของรำวงมาตรฐานก่อนว่ามีที่มายังไงนะคะ รำวงเนี่ยสมัยก่อนเราไม่เรียกรำวงนะเราเรียกว่ารำโทนเหตุที่เราเรียกรำโทนก็เพราะเราเรียกตามชื่อเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ สมัยก่อนเครื่องดนตรีมีไม่เยอะก็จะมีแค่โทนฉิ่งฉาบกับหม่งแค่นั้นนะคะเกิดมายังไง เดิมทีเลยเนี่ยรำวงเนี่ยที่เราเรียกว่าลำโทนเพราะว่ามันเกิดตามเวที เด็กๆเคยได้ยินคำว่าลำวงรอบระบาดไหมคะ เหตุที่เราเรียกว่าลำวงรอบระบาดเพราะว่าสมัยก่อนนะสมัยรุ่นโอ้ยก่อนปู่ย่าตายายเราอีกสมัยนั้นน่ะ เวลาที่เราหนุ่มๆสาวๆเนี่ยอยากจะมารู้จักกันอยากจะเจอกันเนี่ยจะมาเจอได้ที่เดียวค่ะก็คือที่วัด วัดจะเป็นสถานที่ที่จะจัดงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานทำบุญงานประจำปีงานอะไรก็แล้วแต่วัดจะเป็นที่ที่ทำให้เกิดงานเหล่านี้เด็กๆที่เขามากันนะคะวัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆเขาก็จะอยู่ต่างถิ่นกัน อันนั้นอยู่บ้านเหนือสมัยก่อนเขาจะเรียกอย่างนี้นะคะอยู่บ้านเหนืออยู่บ้านใต้ พวกบ้านเหนือบ้านใต้ก็จะได้มาเจอกันก็ที่งานวัดนี่แหละ ทีนี้บนในงานวัดเนี่ยเขาก็จะตั้งเป็นเวทีไม่ใช่เวทีมวยนะจะเป็นเวทีรำวง ตั้งเหมือนเวทีมวยเลยยกพื้นสูงเลยบนเวทีก็จะมี ไม้ลอยหัวโตๆห้อยลงมาแล้วก็มีผ้าสีๆผูกเอาไว้ นะคะแล้วก็มีเครื่องดนตรีมีโทนมีฉิ่งฉับกับมง บนเวทีก็จะมีสาวๆแต่งตัวนะคะสวยๆประมาณ 7-8 คนก็จะมีติดหมายเลขที่หน้าอกตรงนี้ เราเรียกอันนั้นว่านางรำนะคะข้างล่างก็จะมีการขายบัตร สมัยก่อนคงยังไม่มีคูปองอะไรแบบนั้นหรอกนะคะก็แค่ว่าใครจะขึ้นไปเขาก็จะมีตัดกระดาษแผ่นเล็กๆให้ว่าอันนี้รอบนึงอันนี้รอบนึงอะไรอย่างนี้คนที่อยากจะขึ้นไปรำกับสาวๆเนี่ยเขาก็จะใช้วิธี 1 บาท ได้คูปองมา1ใบ เมื่อขึ้นไปบนเวทีโฆษกเขาก็จะประกาศบอกว่าอ้าวมาเลย รอบนี้ใครจะรำกับสาวๆบ้างขึ้นมาเลยนะคะเขาก็จะขึ้นไป หนุ่มๆที่เล็งสาวๆไว้ว่าวันนี้ฉันจะรำกับสาวคนนี้ก็จะเอาคูปองหรือเอากระดาษแผ่นนั้นไปยื่นให้สาวๆ เสร็จแล้วเขาก็จะออกมารำกันเป็นวงเพลงก็จะขึ้น รำมาสิมารำอะไรก็แล้วแต่เป็นเพลงรำวงง่ายๆที่ยังไม่มีแบบแผน นะคะก็จะรำพอหมดรอบปั๊บก็จะมีเสียงนกหวีดเป่าปี๊ด พอเป่านกหวีดเสร็จปั๊บหมายถึงว่าหมดรอบแล้ว หนุ่มๆก็ต้องเดินลงมาเห็นไหมคะคนที่มีบัตรคนต่อไปก็จะขึ้นไปเพื่อจะไปรำกับสาวๆแต่ก็มีบางคนนะ มีบางคนที่ซื้อทิ้ง5 บาท10 บาทอ่ะ หลายๆใบยืนรอมันขึ้นมันทุกรอบเลย ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เราก็เลยเรียกตรงนี้ว่ารำวงรอบระบาด ทีนี้ในสมัยนั้นนะคะ มันเป็นสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านก็มีไอเดียท่านมีความคิดว่า ชาวบ้านเขามีความสนุกสนานนะคนไทยมีความสนุกสนานเนาะมันก็จะมีอย่างเงี้ยรำวงแบบเนี้ยนะคะเกิดขึ้น ก็เลยมานอนคิดนั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะเราอยากให้ทุกอย่างมันแบบว่าเป็นแบบเป็นแผนขึ้นมา ก็เลยปรึกษากับท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามก็คือภรรยาของท่านนั่นแหละค่ะ ก็ปรึกษากันก็เอาโอเคได้ความเรียบร้อยว่าเราจะให้กรมศิลปากรเป็นคนทำงานเรื่องนี้ ก็เรียกกรมศิลปากรมาคุยค่ะว่า ผมอยากได้แบบนี้ผมอยากได้ดนตรีที่เป็นมาตรฐานอยากได้ท่ารำที่เป็นมาตรฐาน ทำไมท่ารำต้องเป็นมาตรฐานเพราะแต่ก่อนนี้เวลาขึ้นมาเนี่ยใครอยากใส่ท่าอะไรก็ใส่ก็แล้วแต่เลือกท่ามาแซะแซะกันไปว่ากันไปก็แล้วแต่ ก็เลยว่าในเมื่อสมัยนั้นเป็นสมัยที่แขกบ้านแขกเมืองเริ่มเข้ามา เราทำอะไรให้เป็นแบบแผนไหมอะไรอย่างนี้ก็คุยกับกรมศิลปากรก็เลยแต่งเพลงมาให้ทั้งหมด4เพลงด้วยกัน นะคะ4เพลงด้วยกันมีงามแสงเดือนชาวไทยรำมาซีมารำแล้วก็คืนเดือนหงาย4เพลง นะได้ท่านอาจารย์มนตรีตราโมทเป็นผู้แต่งทำนองให้นะคะท่านผู้หญิง อาจารย์เฉลยสุขาวนิชนะคะหม่อมต่วนก็มีหลายๆท่านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญก็คิดท่ารำ ทุกอย่างก็เป็นแบบแผนหมดพองามแสงเดือนนะต้องท่านี้นั่นก็คือท่าสอดสร้อยมาลา ใช้กับงามแสงเดือนได้อย่างเดียว พอชาวไทยต้องเป็นท่านี้ท่านี้ก็เรียกว่าชักแป้งผัดหน้า นะคะพอรำมาซิมารำก็ต้องเป็นท่านี้เขาก็เรียกท่านี้ว่าท่ารำสาย เห็นไหมคะแต่ละเพลงจะมีชื่อท่ารำ แล้วก็มีท่ารำเฉพาะ นะคะ ก็เราก็ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมาตลอดเลยนะคะ ด้วยเพลง4เพลงนี้แหละ อีกแล้ว จอมพลป.พิบูลสงครามท่านคิดอีกแล้วว่ามันน้อยไป เราน่าจะมีเพลงเพิ่มมากกว่านี้ก็คุยกับท่านผู้หญิงละเอียดเหมือนเดิม ท่านผู้หญิงก็คงจะรำคาญหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้หญิงก็เลยบอกจัดแต่งมาให้เลย6เพลง ท่านผู้หญิงแต่งเองนะคะอีก6เพลงด้วยกัน รวมแล้วกับของกรมศิลปากรด้วยเราจึงมีรำวงมาตรฐานทั้งหมด10เพลงด้วยกัน
แสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ งามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือน
โอเคนะคะเพราะนั้นวันนี้นักเรียนก็จะได้รู้แล้วล่ะประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานเป็นยังไง ในสัปดาห์ต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เราค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ